หรูหราระดับ ห้า ดาว เปิดประสบการณ์ใหม่ รถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราขอพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์สุด exclusive บนรางเหล็ก ที่จะเปลี่ยนการเดินทางธรรมดาให้กลายเป็นความหรูหราเหนือระดับ กับรถไฟสุดล้ำแห่งอนาคต รถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และกลายเป็นกระแสไวรัลในทันที รถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและนักออกแบบระดับโลก ที่ต้องการยกระดับวงการรถไฟไทยให้เทียบเท่ากับประเทศพัฒนาแล้ว โดยจุดเด่นที่สุดคือแนวคิด Luxury on Track หรือความหรูหราบนรางรถไฟ ที่รวมเอานวัตกรรมเทคโนโลยีและดีไซน์หรูระดับ ห้า ดาวเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ทันทีที่คุณก้าวเข้าสู่ภายในของรถไฟเจ้าพระยา จะรู้สึกราวกับเดินเข้าสู่โรงแรมหรูระดับไฮเอนด์ การตกแต่งเน้นความสง่างามในโทนทองขาว ผสมผสานงานไม้แท้และแสงไฟอุ่นๆที่ทำให้บรรยากาศภายในดูอบอุ่นและมีระดับ เบาะนั่งปรับระดับได้อย่างอิสระด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบนวดอัตโนมัติหน้าจอส่วนตัวขนาด สิบหก นิ้วรองรับการดูหนังฟังเพลงและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเส้นทาง ห้องโดยสารมีทั้งหมด สาม ชั้นแบ่งเป็น First Class Luxury Suite และ Sky Lounge ซึ่งแต่ละห้องต่างมีสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะตัว โดยเฉพาะห้อง Sky Lounge บนชั้นบนสุดที่คุณสามารถนั่งชมวิวแบบพาโนรามาผ่านกระจกใสขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมเสิร์ฟเครื่องดื่มสุดพรีเมียมและของหวานแสนอร่อยตลอดการเดินทาง สำหรับห้อง Luxury Suite นั้นเรียกได้ว่าเทียบเท่าห้องพักโรงแรมระดับ ห้า ดาวมีเตียงขนาด king size ห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัวน้ำอุ่น ชุดคลุมอาบน้ำ และระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัวเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักธุรกิจหรือคู่รักที่ต้องการเดินทางอย่างมีระดับ ไม่เพียงแต่ความหรูหราเท่านั้นรถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและเทคโนโลยีขั้นสูง มีระบบเบรกไฟฟ้า เอ ไอ ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนและปรับสมดุลตัวรถให้นิ่งแม้ขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง รวมถึงระบบตรวจสอบผู้โดยสารอัตโนมัติผ่านใบหน้าเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด เส้นทางของรถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก ในเฟสแรกจะให้บริการระหว่างกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครหาดใหญ่โดยใช้เวลาเดินทางสั้นลงกว่าครึ่งจากระบบรถไฟเดิม พร้อมจุดจอดพิเศษในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เช่นอยุธยาเขาใหญ่สุโขทัยและหัวหินเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเมืองไทยในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่สำคัญรถไฟขบวนนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ ลดมลพิษและเสียงรบกวนอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นอีกหนึ่งก้าวที่ประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่อนาคตรถไฟพลังงานสะอาด ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ใหม่ที่คุณจะได้รับจากรถไฟเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก การเดินทางที่ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการสัมผัสโลกของความหรูหราระหว่างทาง หากคุณเป็นสายรักความสบายชอบความล้ำหน้าและไม่อยากพลาดเทรนด์ใหม่แห่งปี สองพันยี่สิบหก ต้องไม่พลาดเด็ดขาด แล้วคุณล่ะพร้อมจะขึ้นรถไฟเจ้าพระยาไปสัมผัสความหรูหราที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือยัง กดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนรู้ว่า ประเทศไทยก้าวสู่ยุคใหม่ของการเดินทางแล้ววันนี้